สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ตอนนี้แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน อยู่ที่ทาราวอลเล่นะคะ ทาราวอลเล่ สระบุรีค่ะทุกคน อันนี้อยู่ที่ซอย ยี่สิบ สายสี่ขวา นะคะ ตำบลชอนน้อย อำเภอพัฒนนิคม ลพบุรีนะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะเฮากะมาฮอดเจาะเถิงแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ เมื่อกี้ก็ได้ลงคลิป รอบ รอบนอกไปแล้วนะคะ ที่เรามาถึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมโดยรอบกันค่ะทุกคน นะคะ ว่าที่นี้มีอะไรยังไงบ้างนะคะ อ่า ก็จะ อันนี้ที่ สถานที่ที่เรามานะคะ สวยงามค่ะ ตอนแรกงงค่ะ เข้ามาเป็นป่าเป็นดง นะคะ เข้าเข้ามา เป็นป่าทั้งนั้นเลย อยู่ในโคก อยู่ในภูเขา หุบเขา <laughs> ไม่ใหญ่ไหววะ อ้าว มันสิเป็นจังไดวะสันวะ มีสระน้อยๆค่ะพี่น้อง มีสระน้อยๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ สภาพ นี่นะคะ สภาพนะคะ อันนี้เราดูรีวิวจาก จากในช่องก่อนนะคะ อันนี้นี้เพจ ทางเพจทาราวิลล่าเขา เขาไอ้นั่นไว้นะคะ โฆษณาไว้ นี่ค่ะ ที่ห้องนอนนะคะ ห้องนอน อันนี้เป็นสระด้านนอก นี่นะคะ ด้านหน้าเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูของจริงนะคะ นี่ห้องน้ำ ดู ดูจากรีวิวรูปภาพก่อนนะคะ ว่าจะตรงปกไหมนะคะทุกคน แล้วห้อง ห้องพักผ่อนด้านหน้า ก็จะมีโต๊ะสนุกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะกลางคืนเป็นวินพูลวิลล่านะคะ นี่ สระน้อยๆ แต่วันนี้ฝนตกค่ะ อากาศ อากาศครึ้มฝนตกเฉยเลยนะคะ สามารถตั้งโต๊ะนะคะสระเล็กๆนะคะ กำลังกระทัดรัดน่ารักนะคะ อันนี้ในห้องในห้องรวมนะคะ ในห้องรวมห้องพักผ่อน นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมด้านนอกค่ะทุกคน เดี๋ยวพาชมด้านนอกนะคะ ตอนแรกที่เข้ามานะคะ บรรยากาศรอบนอก ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ทุกคนช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ เป็นกำลังใจให้คอยแด่นะคะ สามีอุตส่าห์ลงทุนพุ่น อันซื้อให้ข่อยมาอัดคลิปว่าสั่นพี่น้อง ซอยเบิงให้แด่เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ใกล้สิครบหมื่นแล้วค่ะพี่น้องดันดันฝากกดดันดันให้มันครบหมื่นซับสับตะไคร้ด้วยนะคะ สับตะไคร้นะคะ เดี๋ยวนี้ชาร์จแบตไว้ก่อนค่ะ ชาร์จแบตเดี๋ยวเรามาชมห้องรอบๆนะคะ กล้อง Android นี้เรากลับหน้ากลับหลังถนัดแล้วดิ กล้องของอันนั้นทำยังไม่เป็นเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ห้องห้องเขาจะเป็นแบบนี้ เตียงคู่นะคะ มีเหมือนท้องเหลืองค่ะ อยู่ข้างหัวโน้ยนอนกับท้องตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะคะทุกคน อันนี้โคมไฟเพิ่น นี่ไหม เออเป็นแบบนี้นะคะ มีหลายลาย มีหลายลาย ลายใบไม้นะคะ นี่ค่ะทุกคน นะ นอนสองคนค่ะ แต่ แต่เขามีเตียงเสริมให้อีกเบาะหนึ่ง สำหรับน่าจะเผื่อไว้สำหรับใครเมา ใครเมาเหม็นก็ต้องนอนข้างล่างนี่เนาะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ปลั๊กนะคะ เหมือนไหมคะ เหมือนที่รีวิวไหมนะคะ มีน้ำให้นะ มีตู้เย็น อันนี้ เอาห้องน้ำคือบ่ออกเหรอคะเนี่ย โอ้ เปิดได้ละ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อน ด้านหลังนี้มันออกระเบียงตรงนี้ได้ค่ะทุกคน มีประตู มีประตูออกด้านหลังด้วย นี่ มีประตูออกด้านหลังด้วยนะคะ เอ้า <laughs> สวัสดีค่ะ กำลังอัดคลิป กำลังอัดคลิป เจอคุณครูพอดีเลย ออกจากห้อง เออ รับสมัครคนหักข้าวโพด ได้พอดีเลยเนี่ย พอดีเลย รายวันได้เลย <laughs> กำลังแกกำลังง้อมแล้วค่ะข้าวโพดนะคะ ฝนตกค่ะทุกคน ฝนตก คุณครูช่วยกันทำกับข้าวนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูไปชมด้านหน้าค่ะ อันนี้ผ้าห่มเอามาเอง ผ้าเน่าผ้าเน่าแม่ใหญ่ใหม่เอามาเองนะคะ อันนี้ด้านนอก ด้านนอกสวยงาม มีโต๊ะ ถ้าไม่อันนั้นก็โอเคอยู่ เนาะ ตรงนู้นก็จะน่าจะเป็นรีสอร์ทเหมือนกันค่ะ ติดริมเขานั่นน่ะ เป็นริมเขา นี่ค่ะ เป็นบ้านอีกหนึ่ง หนึ่งหลังทางนี้ค่ะ นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องพักผ่อนหย่อนใจอีกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าดอกไม้สวยงามนะคะ <laughs> คุณครูแซวว่ามารับจ้างหักข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดกำลังพอเก็บพอเก็บเกี่ยวละ นี่ค่ะ เราเดินขึ้นมาจากบันไดก็จะเจอป้ายนี้นะคะ ป้ายใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะคะ ไปดูข้างใน หลบมาในห้องค่ะ เพราะน้องๆเขาร้องเพลงกันเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ <laughs> หลบมาในห้องนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสื้อผ้าเอามาซ้ำมานอนแค่คืนเดียวพี่น้อง เบิ่งแม่ใหญ่ใหม่เอาเสื้อผ้ามาปลาสิมาอันเป็นอาทิตย์พุ่นเด้นี่ <laughs> นี่กระเป๋าอีกยังมีอีกค่ะอยู่ในกระเป๋าค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน โชคดีมีความสุขค่ะ โชคดีมีความสุข บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ